สุขภาพดีในทางธรรมนั่นนะ ต้องเข้าใจคำว่าธรรมะเสียก่อนทางพระพุทธศาสนาสอนว่าชีวิตนี้ กายมีกายกับใจเป็นสำคัญ ในสองอย่างคือกายกับใจนี้ใจสำคัญกว่ากายอีก ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวเพราะรักษาจิตให้ดี และก็ทำหน้าที่ให้ถูกต้อง สุขภาพกายหรือสุขภาพจิตก็จะเกิดตามมาอย่างไม่ต้องสงสัย